ร้าน Gaming Lab ร้านไก่ตันเกม AA กับ Fish และยังมีเกมอื่นๆอีก แถมทางร้านยังเติม Robux แท้ให้ใน ID เพื่อให้รหัสไม่โดนกุญแจ แทบไม่ต้องกังวลเรื่องโดนกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นเหมือนแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปลืองค่าเน็ตก็ตาม UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท แต่ถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คหลายวันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ตัวแพ็กเกจแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเท่าตัวนี่แต่เราจะได้สเปคที่แรงกว่าถึง 3 เท่าตัวเลย ซึ่งตัว MVP อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ใต้คลิปไว้ได้เลย เอาละแล้วก็สอน AFK แต่รอบนี้จะเป็น Legend Stage ของอัปเดต One Punch Man ซึ่งก็คือด่าน Unknown Planet เดี๋ยวจะมาแนะนำตัวก่อนว่าจะใช้ตัวอะไรบ้าง Legend Stage อันนี้เนี่ยจะเป็นธาตุมืด เริ่มต้นที่มืด แล้วก็ตามด้วยน้ำ แล้วก็จบด้วยแสง เราก็ต้องเอาธาตุที่มันชนะทางมา 3 ธาตุนี้ ซึ่งตรงข้ามกับมืดก็คือแสง ตัวแรกที่เราต้องมาก็คือต้องเป็นตัวแสง ส่วนน้ำพืชก็ชนะ เราก็ต้องหาตัวพืชมา แล้วก็ปิดด้วยแสง ก็เอาตัวมืดมา แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นก็ได้ เพราะใช้แค่ 2 ตัวนี้ก็ผ่านแล้ว damage มันเหลือ หรือถ้าใครไม่มี 2 ตัวนี้ ก็ลองดูว่าสำหรับธาตุแสงต้นเกมเรามีตัวอะไรแทนบ้าง ก็จะมีแกมมี่ มีกิล มีโรเจอร์ ก็พยายามหาตัวเป็นไฮบริดไว้ แต่ถามว่าตัวอื่นก็ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ แต่อาจจะไม่ดีเท่า 3 ตัวแรก ต่อไปธาตุพืช ตอนนี้ก่อนที่จะทำตัววันพันแมนเนี่ย จูรูโน่ก็ยังเป็นตัวที่แรงที่สุด ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ทัตสึมากิจะมาแทนที่หรือเปล่า ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นทัส ตอนนี้ก็ยังเป็นจูรูโน่อยู่ ส่วนที่เหลือก็ไม่น่ามีตัวแรงเท่าแล้ว ไม่ก็โซโลอะมีจูรูโน่กับโซโล ประมาณนี้ ส่วนธาตุมืดก็ไม่น่าจำเป็นเพราะว่าใช้แค่ 3 ตัวพอ เป็น AFK แบบ Seamless Retry นะจ๊ะ ด่าน 3 เดี๋ยวจะย้ายไปอีกเครื่องให้ดูว่า AFK ไง จริงๆมันก็เล่นมือได้แหละ แต่ถ้าใครขี้เกียจมันก็ AFK ได้ เพราะว่ามันมีการันตี ตาละ 25 อันนี้ก็ตา 20 อันนี้ก็ตา 30 ก็เยอะอยู่สำหรับใครที่ขี้เกียจ ประมาณนี้ เดี๋ยวย้ายไปเครื่องแป๊บหนึ่ง โอเค ก็จะบอกว่าด่านนี้ไม่สามารถ AFK แบบเริ่มมาแล้ววางตัวได้เลย เพราะว่าเลือดมอนโคตรเยอะ ซึ่งเราก็ต้องเดินถอยหลังไปก่อน เดินมาโค้งนี้เลย โค้งก่อนถึงบ้านนิดนึง ส่วนปุ่มก็ ทั่วไปเลย basic 1เลือกไอดอล2 3วาง จะวางไงก็ได้แล้วแต่เลย พยายามก็อย่าให้มันติดกัน เวลาวางก็เช็คดีๆแล้วกัน พอ1 2 3วางไอดอลเสร็จปุ๊บ เป็น4เลือกแกมมี่5 6วาง 7 8 9เป็นจูรูโน่แล้วก็วาง แล้วก็ปุ่ม10เป็นเปิด Unit Manager ปุ่ม10เปิดปุ๊บ แล้วก็11 12 13วางเรียงเลย เป็นอัปเกรดปุ๊บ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 จบเสร็จละแค่นี้ ก็เหมือนเดิม Seamless Retry อย่าลืมมาเช็คจอทุกๆชั่วโมง2ชั่วโมงว่ามอนเริ่มหน่วงยัง lag ยังมอนเดินไหม หรือตานั้นเราเล่นผ่านไหม ก็ อย่าลืมมาเช็คแล้วกันไม่ยากนะ จริงๆ เล่นมือก็ผ่านนะ แต่ถ้าสำหรับใครขี้เกียจจริงๆสำหรับใครขี้เกียจจริงๆ ก็ประมาณนี้ ใช้แค่3ตัวไม่ยากกอลลี่ไม่จำเป็น ปุ่มก็ใช้แค่นิดเดียว ใช้แค่14ปุ่ม นี่12 13 14ปึ๊บ เสร็จเลย14ก็เป็น retry จบละ หลักๆประมาณนี้ แต่ถ้าใครมีกอลลี่อ่ะก็จะดีมากนะ เพราะว่ากอลลี่ก็ช่วยได้เยอะเลย แต่ก็จะบอกเหมือนเดิมว่ามันไม่สามารถ วางด้านหน้าแล้วเล่นได้ เพราะลองแล้วมันไม่ได้จริง เลือดมอนมันเริ่มที่300ล้านอะใครไหวอะประมาณนี้แล้วกัน ส่วนปุ่มก็ตามมันไม่ยากไม่ยาก สามารถทำกันได้ง่ายๆสำหรับใครที่ขี้เกียจเล่นไม่อยากเล่นมือ หรือแบบว่าไม่ว่างอะไรประมาณนี้ ก็ขอให้โชคดี ขอให้ทำกาโร่ ขอให้สุ่มได้กิจ ตัวที่หวังแล้วกันนะจ๊ะ ไปแล้ว จุ๊จุ๊